เรื่องราวสุดป่วนของทีมตำรวจแผนกคดีฆาตกรรมที่มีผลงานรั้งท้ายอันดับบ๊วยสู่การแก้เกมเพื่อขึ้นไปสู่อันดับ top เรื่องนี้นะครับเป็นซีรีส์เกาหลีแนวสืบสวน comedy ที่เป็นเรื่องราวของสมาชิกของแผนกคดีฆาตกรรมทรงวอนครับที่ประกอบไปด้วยตำรวจนะครับที่ไม่เหมาะกับตำแหน่งฮะด้านผู้บริหารนะครับจึงพยายามแก้เกมครับโดยการแต่งตั้งหัวหน้าคนใหม่ครับผู้มีผลงานเป็นเลิศในทุกๆด้านฮะโดยหวังว่ากัปตันหน้าใสคนนี้นะครับจะสามารถคุมทีมของเขานะครับสู่อันดับ top ได้โดยสมาชิกในทีมนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยคิมดงอุกที่รับบทเป็นดงบังยูบินหัวหน้าทีมสืบสวนคดีฆาตกรรมหน่วยสองครับของสถานีตำรวจทรงวอนซึ่งเป็นทีมที่มีอัตราการจับกุมเป็นอันดับรั้งท้ายของประเทศฮะซึ่งเขานะครับก็เป็นคนที่ฉลาดครับและมีความสามารถด้านกีฬาอีกด้วยตามมาด้วยกับพักจีฮวานที่รับบทเป็นมู่จองระยอกอดีตนักมวยทีมชาตินะครับที่ผันตัวมาเป็นตำรวจนักสืบหน่วยสองพร้อมด้วยกับซอฮยอนอูที่รับบทเป็นจองจองฮวานอดีตนักกีฬาแม่นปืนครับแต่ตอนนี้นะครับเขาผันตัวมาเป็นตำรวจนักสืบครับเพื่อเลี้ยงดูภรรยาและลูกอีกสี่คนและพักเซวานครับที่รับบทเป็นซอมินซอเธอนะครับเป็นคนที่ทรงพลังที่สุดในหน่วยสองครับเป็นคนซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาและเป็นคนที่ง่ายๆครับและสุดท้ายนะครับอีซึงอูที่รับบทเป็นจางทางชิกมักเนหน่วยสองครับที่เป็นน้องใหม่ครับและมีความสามารถที่ไม่ธรรมดานี่จะเป็นซีรีส์สืบสวนที่ฮาที่สุดหรือไม่ครับก็เตรียมไปรับชมได้นะครับทาง Disney Plus Hotstar
ลาโลภดูทุกเรื่อง